25 บาทค่ะ
เขาแค่ห่อเหี่ยวเรื่องจริง
พรุ่งนี้เริ่ม2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่มมาเล่นเลย
พ่อกับแม่เขาด้วยใช่ไหม
หมายถึงว่า2 ทุ่มมาไลฟ์สดเลย
พวกพี่ก็ออกจากร้าน
ใช่
หลังลูกค้าเข้ามาเนี่ยมีคนมาเห็น
ค่ะขอบคุณนะคะคุณตุ๊กตา
เห็น
สวัสดีหนูตายจ้ารอในกลุ่มแล้วน่ารักจริง
เดินไปก่อนเองแล้วมาต่อหน้าก็ให้
ขาดอีก600กว่าคน
นี่ก็
อีก600กว่าคนเท่านั้นเราจะครบเป้าหมายของเรา
ที่เจอ
4366แล้วค่ะดันกลุ่มไม่ถึง 5,000 ใช่
ก่อนหน้านี้เขาก็ จากนั้นที่
จ้า ดาวทัวร์มาแล้วมาสักกระใบดิ
แล้วก็
ซื้อยางซื้อแล้วใช่ป่ะถ้าซื้อแล้วก็ให้ตุง <laughs> ดาวทัวร์หนูไม่อยากมาดูแม่เลยพอขึ้นชื่อแม่ก็ชอบอย่างเงี้ย
คนนี้คือเอาข้อ แล้วที่ไปแสดงความบริสุทธิ์เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ขับรถไปฟังไปเรื่อยๆนะคะชำระที่ไหนคะ
เขาก็
สวัสดีค่ะครั้งแรกเข้ามาเพื่อให้กำลังใจจ้ะขับรถฟังไปเรื่อยๆนะคะชำระที่ไหนคะ ชำระคืออะไรคะ
ก็คือ
แม่เรียกไหม <laughs> รอในกลุ่มแล้วค่ะ เราทั่วสักกระใบดิอะไร
ช่วยดูแล
เลี้ยงข้าวเย็นนี้หน่อยเลี้ยงข้าวหน่อย รอทุกกลุ่มอยู่แล้วค่ะขอบคุณเจ๊กบค่ะ
เอาพ่อแม่เขาเป็นแผน
อยู่ในกลุ่มแล้วนะคะดีค่ะคุณใหม่ไม่งั้นดู3 ทุ่มแน่2 ทุ่มค่ะพรุ่งนี้เล่นเล่นไวเลย จริงๆแล้วคุณเปิดรอแต่ทุ่มครึ่งเลยเพื่อเขาจะถ่ายตอน โหมโรงเลยหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่า
พรุ่งนี้ต้องแสดงเร็วค่ะเพราะเลิกก่อนเที่ยงคืนด้วยซ้ำ
คือเห็นคุณเอกนัฏบอกว่า
ซื้อแล้วเมื่อเช้าขอบคุณค่ะคุณนงรัก
เลยนะครับ
ขอบคุณทีมคอจอคอใจนะคะรอในกลุ่มโอ้โหน่ารักมากคุณ นาภานิพา
เป็นการตรวจคุ้มครองติดต่อกัน
จะมีเมียน้อยสักร้อยสักพันฉันก็ไม่ว่า แต่อยากกลับมาหาคนบ้านใหญ่
แล้วเราคุยกับลูกค้าไปแล้วสองแก๊งเนี่ยก็จะ
เมื่อคืนโดยรวมแล้วคนดูชอบใช่ไหมคะ หน้างานเจ้าภาพโอเคไหมคะ
ที่น้ำโต๊ะ
ใครเป็นพี่น้องเจ้าภาพหรืออยู่ใกล้ละแวกบ้านเจ้าภาพบอกกันได้นะคะอะไรไม่ดีตรงไหนบอกได้เลยเข้า ได้ที่เพจนาวาติดลมรังสิตค่ะคุณแอปเปิล คุณต่อต่อเตือนอีกแล้วค่ะ I love ต่อต่อนะจ๊ะต่อต่อน่ารักค่ะช่วยพิมพ์ไลน์นี้มีประโยชน์หน่อยค่ะไม่เล่นค่ะ นาวาติดลมรังสิตรีบซื้อเลยค่ะคุณแอปเปิล125 บาทค่ะ ไอเราก็บ้าจี้ด้วยไงหนึ่งเด้ <laughs> หลงกลหลงกล <laughs> สวัสดีคุณอรนงค่ะ
นะคะตกลง
ไม่ตกค่ะ
คุกยาวๆไปคุณผู้ชม
ขอบคุณไลฟ์นี้มีประโยชน์ค่ะ อย่าจะเขียนว่าซื้อนะคะเราเขียนว่าเข้าแล้วเข้าแล้ว
พิจารณาคำร้องแล้วค่ะ
ต่อต่อน่ารัก I love ต่อต่อนะจ๊ะนะจ๊ะ
แต่มีโทษเกรงจนหลบหนี
เดี๋ยวใคร
จากเมื่อวานนี้
ช่วยให้ของฝันกันหน่อย
ค่ะ คดี
ให้คุณต่อต่อเขาหน่อย
ตำรวจของบ้านพักที่หมู่บ้านกกอก อำเภอหลัวจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่
I love ต่อต่อ
62